นะครับ ท่านที่ จะสนใจซื้อแล้วก็ดูแลการขายนะครับในลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับจนถึงลำดับที่หนึ่งร้อยนะครับขอขอเจ้าหน้าที่นะครับเชิญเข้ามาดูแลการเขาเข้ามาห้องขายได้นะครับส่วนท่านที่นั่งในห้องขายนะครับแล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในลำดับนี้นะครับก็ขอเชิญเชิญท่านขอความร่วมมือนะครับขอให้ท่านออกจากห้องขายนะครับ เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์แก่คนที่ จะซื้อแล้วก็ดูแลการขายนะครับ อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับอันนี้ก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับ อันนี้อันนี้ถึงเท่าไหร่ครับถึงแปดสิบแปดสิบ
แค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ ค่อยมา
นะครับ
ลำดับที่
อันนี้จะเป็นลำดับที่ เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบก่อนนะครับถ้าเกิดว่าหลังจากหมดแปดสิบแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเรียกเพิ่มนะครับอ่ะครับทำการขายเชิญครับ
ลำดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนอง คดีศาลแพ่งคดีหมายเลขแดงที่ ผบสองสองเก้าห้าทับสองห้าหกหนึ่ง บริษัทบริหารสินทรัพย์บวรจำกัดผู้สวมสิทธิแทนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข ศูนย์หนึ่งสาม นายโชติวิทย์ คุณาเจริญสถิตจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์
ลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ดครับราคาเริ่มต้นที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเพิ่มราคาน้อยกว่าห้าหมื่นบาทหลักการในการ สักครู่นะครับ ราคาราคาไม่ไม่ตรงเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ ครับลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ดครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเพิ่มราคาร้อยกว่าห้าหมื่นบาทรับการในการเข้าสู่ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีท่านใดสนใจรับราคาเจ้าของงานงดการขายครับ
ลำดับที่ เจ็ดสิบสอง ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนอง คดีศาลแพ่งคดีหมายเลขแดงที่ พห้าแปดเก้าเก้าทับสองห้าหกสอง บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข ศูนย์สามศูนย์ นายศักดิ์ชัยตั้งเทียนชัยชนะ ในฐานะผู้จัดการมรดกของนายปรัชญกันผู้ตายจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบหก บาท
ลำดับที่เจ็ดสิบสองครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านหกหมื่นบาทเพิ่มราคาร้อยกว่าห้าหมื่นบาทรับประกันในการเข้าสู่ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีท่านใดสนใจรับราคาเจ้างานงดการขายครับ
ลำดับที่ เจ็ดสิบสาม ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีศาลแขวงธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ ผบสี่สี่เจ็ดสามทับสองห้าหกศูนย์ บริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยาจำกัดโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางนางสาวสิริยพัฒน์สุขทวีจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข ศูนย์สี่เก้า ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านสามแสนเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท
ลำดับที่เจ็ดสิบสามครับราคาเริ่มต้นที่สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นบาทเพิ่มราคาแล้วก็ห้าหมื่นบาทรับประกันการเข้าสู่ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับศูนย์ห้าสองเจ็ดรับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสอง ตำบลหลักสอง อำเภอบางแค กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด สี่สิบห้าจุดห้า ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือ บ้านพักอาศัยแฝดตึกสองชั้นเลขทะเบียนที่ สามสองทับสองเก้าเจ็ด จำนวนหนึ่งหลัง
ครับราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสองเจ็ดครับที่ราคาสองศูนย์ห้าสี่เก้าให้เพิ่มครับ ศูนย์ห้าสองเจ็ดครับ ศูนย์ห้าสองเก้าครับ ศูนย์ห้าสองเจ็ดครับ ศูนย์ห้าสี่เก้าครับ ศูนย์ห้าสองเจ็ดครับ ศูนย์ห้าสี่เก้าครับ ศูนย์ห้าสองเจ็ดครับศูนย์ห้าสองเก้าครับ ศูนย์ห้าสองเจ็ดครับ ศูนย์ห้าสี่เก้าครับศูนย์ห้าสองเจ็ดครับศูนย์ห้าสี่เก้าครับศูนย์ห้าสองเจ็ดครับศูนย์ห้าสี่เก้าครับ ครับราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่เก้าครับ อ่าเมื่อกี้ราคาอยู่ที่ศูนย์ห้าสี่เก้าแล้วครับ ศูนย์ห้าสี่เก้ายกป้ายยืนยันราคาอีกครั้งครับ ครับ ราคาอยู่ที่ผู้ ถือแผ่นป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่เก้าครับ ที่ราคาสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ ถ้ามีเพิ่มเชิญยกป้ายได้เลยครับ มีไหมครับ ครับราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าสี่เก้าครับ มีไหมครับไม่มีแล้วนะครับสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทสองสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทสองสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทสองราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่เก้าครับที่ราคาสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับมีไหมครับไม่มีแล้วนะครับ ศูนย์ห้าสามศูนย์ให้เพิ่มครับ ศูนย์ห้าสี่เก้าครับ ครับราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่เก้าครับที่ราคาสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับมีไหมครับไม่มีแล้วนะครับ สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทสองสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทสองสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทสองราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสามสี่เก้าครับที่ราคาสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับมีไหมครับไม่มีแล้วนะครับสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทสามเจ้าของงานเขาไม่ขายกับผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่เก้าครับที่ราคาสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
ลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนอง คดีศาลแพ่งมีนบุรี คดีหมายเลขแดงที่ ผบสามห้าหกห้าทับสองห้าห้าเก้า ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข ศูนย์สี่เจ็ด นางสาวกิฟต์ชำนิสุภการจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
ลำดับที่เจ็ดสิบสี่ครับราคาต้นที่สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทเพิ่มมาทำน้อยกว่าห้าหมื่นบาทหลักประกันในการเข้าสู้ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีท่านใดสนใจราคาเจ้าของงานงดการขายครับ
ลำดับที่ เจ็ดสิบห้า ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยไม่มีภาระจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลจังหวัดนนทบุรี คดีหมายเลขแดงที่ ยหนึ่งห้าเจ็ดทับสองห้าห้าเก้า บริษัทคอลิเคม หนึ่งเก้าเก้าสี่ จำกัดโจทก์หรือผู้แทนมูลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข หนึ่งแปดแปด นางสาวนวลสวัสดิ์ตรีภักดีกุลจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนมูลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท
ลำดับที่เจ็ดสิบห้าครับราคาต้นที่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทเพิ่มราคาน้อยกว่าห้าหมื่นบาทหลักประกันในการกู้สู้ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีท่านใดสนใจราคาเจ้างานงดการขายครับ
ลำดับที่ เจ็ดสิบหก ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีศาลแพ่งธนบุรี คดีหมายเลขแดงที่ ผบหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งทับสองห้าหกศูนย์ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข ศูนย์สองหก นายสายันตีเจริญจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางอรุณีตีเจริญจำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบบาท
ลำดับที่เจ็ดสิบหกครับราคาต้นที่หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทเพิ่มราคาร้อยกับห้าหมื่นบาทรับการนะครับผู้สู้ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมีท่านใดสนใจราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีท่านใดสนใจราคาเจ้างานงดการขายครับ
ลำดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างรวมกันไปโดยปลอดการจำนอง คดีศาลแพ่งธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ สามสิบห้าทับสองห้าสี่หก ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข ศูนย์สี่เจ็ด นางลำดวนเกตไกรในฐานะทายาทโดยธรรมของนางยุพาจูเจตธรรมจำเลยที่สามและนางสาวยุวดีไกรเกตจำเลยที่สี่หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายรัชตะไกรเกตในฐานะทายาทโดยธรรมของนางยุพาจูเจตธรรมจำเลยที่สามและนางสาวยุวดีเกตไกรจำเลยที่สี่หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวปัสรสไกรเกตในฐานะทายาทโดยธรรมของนางยุพาจูเจตธรรมจำเลยที่สามและนางสาวยุวดีเกตไกรจำเลยที่สี่หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายประเสริฐไกรเกตในฐานะทายาทโดยธรรมของนางยุพาจูเจตธรรมจำเลยที่สามและนางสาวยุวดีไกรเกตจำเลยที่สี่หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางชนทิชาสายลักษณ์ในฐานะทายาทโดยธรรมของนางยุพาจูเจตธรรมจำเลยที่สี่จำเลยที่สามและนางสาวยุวดีไกรเกตจำเลยที่สี่หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท
ลำดับที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมครับ นะไม่มีแล้วนะครับ ลำดับที่เจ็ดสิบเจ็ดครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นบาทเพิ่มราคาแล้วก็ห้าหมื่นบาทรับการในการเข้าสู่ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีท่านใดสนใจรับราคาเจ้างานงดการขายครับ
ลำดับที่ แปดสิบ ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนดโดยไม่มีภาระจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลจังหวัดนครปฐมคดีหมายเลขแดงที่ผบเจ็ดสามสามทับสองห้าหกหนึ่ง ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยโจทก์หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวพจนีสุขสถิตจำเลยที่สองหรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายนพดลสิริภูวนิชผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท
ครับหลังจากที่เราขายลำดับที่แปดสิบนะครับเสร็จนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะครับไปเตรียมนะครับผู้มีส่วนได้เสียแล้วผู้สนใจซื้อในลำดับถัดถัดไปนะครับเข้ามาห้องขายนะครับ ลำดับที่แปดสิบครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทเพิ่มราคากำไรกับห้าหมื่นบาทหลักประกันในการเข้าสู่ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ศูนย์ห้าสี่เจ็ดรับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขาย ที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสองสามเก้าสี่สี่ ตำบลท่าข้าม อำเภอบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือ บ้านพักอาศัยตึกสองชั้นเลขทะเบียนที่ เก้าสองทับสามศูนย์ จำนวนหนึ่งหลัง
ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้เสียป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่เจ็ดครับที่ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับถ้ามีเพิ่มเชิญยกป้ายได้เลยครับมีไหมครับไม่มีแล้วนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทสองราคาอยู่ที่ผู้เสียป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่เจ็ดครับที่ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทครับ มีท่านใดให้เพิ่มไหมครับมีไหมครับไม่มีแล้วนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทสามเจ้างานเคาะไม่ขายก็ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์ห้าสี่เจ็ดครับที่ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทครับ ครับเดี๋ยวเชิญ นะครับ ก็อันนี้ก็คือท่านที่ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในลำดับที่ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบก่อนนะครับเอาแปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบนะครับก็ขอท่านเชิญท่านก่อนออกจากห้องขายก่อนนะครับ